อ่าครับสวัสดีครับ มาละหอดเคลื่อนปากโม่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย คุณครับมีแต่ผู้เฒ่าอ้อยต้อย เสี้ยนปูพ่อใหญ่ไก่ พ่อใหญ่กีพ่อใหญ่น้อยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องผมบ่ค่อยมีนี่
เฮ้ย
ผู้เดียวนี่ละ
เดี๋ยวกูเอาหมวกใส่ก่อนบ้า
เสียไว้นี่ครับพระเอกจำประจำซ่องอยากย้อนแสงนี่เด้อครับ
น้องประจำซ่องอีกต่างหาก
พระเอกเพิ่นนี่อยากย้อนแสงเนี่ยเพราะว่าเพิ่นอยู่ บอกให้เพิ่นอยู่ทางหน้าบ่ได้เพราะไก่บ่ยอมพี่น้อง เอา อี พี ที่สามสิบเอ็ดนี่ก็ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ป๋าเบิดหาอยู่หากินก็อยู่หม่องเก่านี่ละ ลงน้ำลงในคือเก่าแล้วครับ
โอ้ยอย่าไปเชื่อเราหลายปลาตัวเดียว
เอ้า อี พี นี่ม่วนครับพี่น้องเอ้ยอยู่ร่วมกันเบิดหัวจุ่มกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยใครแน่แต่ ตรวจโควิดเบิดทุกคนนะพี่น้อง ผ่านเบิดทุกคนนะติดตามกันไป อี พี นี่พี่น้องเอ้ย สร้างไว้อะไรพี่น้อง ผุนเพิ่นหมานกูมุยแล้ว แต้มงามครับอ้าวพี่น้อง อี พี นี่ก็ติดตามกันไปยาวๆครับอยู่น้ำกันเบิดผู้เฒ่าหัวงอกหัวบ่งอกก็อยู่น้ำกันเบิดพี่น้อง อี พี นี่เอ้ยนี่เอาละครับพี่น้องพี่น้อยเอาละนี่
เฮ้ย
อยากหยุดบ่ ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย คุณพี่น้องสร้างไว้ก็คือนี่ละเพิ่นหมานกูมุยแล้วแต่ว่าลงเนี่ยเพิ่นแน่นอนดีๆเลยพี่น้อง ป้าเผาป้าเผาอยู่เลยเพิ่น พระเอกประจำสองผมจนยกให้เราเป็นพระเอกประจำสองอีพีคือสิดังอยู่แล้วพี่น้อง
มือใหญ่ดีดเอา
พอพระเอกเพิ่นมาอยู่นำน่ะอือ
นี่หน่อยเฮ็ดเสร็จแล้ว
พระเอกน้อยเอาพระเอกน้อยพี่น้องเอ้ย
เขาจังไดบ่ถือ
ผุนทั้งผุนทั้งในผุนกับพ่อใหญ่กีพ่อใหญ่ซุน
ใช่ไหม
ไม่ยัง
ใช่ไหม
ไม่ยัง
โว้ย บ้าบ่
โอ้ยปลาดึงแบบแห้งดึงบ่ใส่
เอาติดตามกันไปง่ายๆพี่น้องเอาละพี่น้องพี่พี่น้อยเอาขึ้นมาพี่น้องเห็นปลายเบ็ดบ่พี่น้อง อู้บ่ทันของผมก็ได้ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นหยอกกันผู้เฒ่าเพิ่นจุ่มกันเพิ่นหยอกกันพี่น้องเอ้ยตัวปลาย
เห็นบ่ครับเห็นบ่
นานเพิ่นว่าเห็นบ่ครับ
ฝ่ามาหลายๆมาตกเขื่อน
เอ้าอีพี่นี่ม่วนครับพี่น้องเอ้ยอยู่ร่วมกันเบิดสุขุสุคนจุ่มกันอยู่นี่ปลาเข้าบ่ตะมองนี่พี่น้องเอ้ย
ปวดหัวซะ ปีกายปีก่อนคนบ่มีเพราะคน
มาอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่พุ่น เอ๊ะเสียปลาโซ่เห็นขั้นเบ็ดโค้งของหนูว่าพี่น้องเอ้ยพุ่นเอ้ยแต้มที่สามแล้วพี่น้องเอ้า พุ่นพี่น้องกับพ่อพี่น้อยพี่น้องเอ้า เห็นบ่ขั้นเบ็ดพี่น้อยพุ่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่เสือนะ พี่น้อยแปลกเด้พี่น้องอีพี่นี่พี่น้อยเมาเหล้าครับพุ่นเอาตามลงก็ตามลงเออเห็นเห็นอยู่
เมาแดด
เออพี่น้อยเมาแดดพี่น้องเอ้ย
สี่สิบรูปหนึ่ง เอาที
อีพี่นี่ม่วนไงพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเมาเหล้า มาอีกแล้วพี่น้องอีกแต้มหนึ่งนี่เออพี่น้องกับพ่อพี่น้อยพี่น้องพุ่น
เฮ้ย
เห็นบ่พี่น้องปลายเบ็ดมัน โอ้อีพี่นี่ม่วนครับพี่น้องเอ้ย
เท่าไหร่ครับ
เอ้ยขอข่างฟ้าวแล้ว <laughs> พี่น้องขอข่างเอ้าบ่ได้แข่งกับไผเนาะพี่น้องบ่ฟ้าวเอารถเฮาป่า พุ่นเบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่กี้พุ่นพี่น้องพุ่นนี่บ่ อีพีนี่ย่านดังอยู่พี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่กี้หันหน้าให้กล้องเซย ทุกอีพีแล้วหันนั่นหันตะหลังให้เด้พี่น้องพุ่น นานมันเอาปลาก็บ่ให้บ่โซ่กล้องซะเด้พี่น้องเพิ่นนี่เฮ็ดจังได๋บ่สิให้เราโซ่กล้องได้น้อ เฮ้ยโยกเรือแห้งได้พอ
เมื่อยดากเว้ย
เอ้าอีพี่นี่ม่วนคักล่ะพี่น้องเอ้ย จุ่มหัวกันอยู่นี่เบิดสุขุสุคนเอ้า อยากย้อนแสงหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย อือไปหน่อยเอาแล้วพุ่นพุ่นพี่น้องเห็นบ่ เอาโซ่กล้องบนเฮาเอา พุ่นไปหน่อยเอาเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้ ของใหญ่บ่ไอ้ พุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นไอ้พุ่นไปไกลกับไปไกลปะเทิน เอ้าโอ้ยเมาแต่ผาก เมาแต่เว้าบ่วัดป่าบ่ทันท่านพี่น้องเอ้ย พุ่นพี่ไปไกลเอาขึ้นพี่น้อง ฮะอีพี่นี่ม่วนครับพี่น้องเอ้ยอยู่นำกัน หัวจุ่มกันอยู่นี่ พุ่นเอาละพี่น้องเห็นบ่พุ่นประธานเอาเรารองประธานกำลังเอาขึ้นพี่น้องขั้นแดงๆพุ่นน่ะ พูนตกใหญ่พี่น้องเอ้ย
บ้องหน่อยบ้องหน่อย
อ้าวอีพี่
ฮะ
สามสิบเอ็ดนี่ม่วนครับเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น มีแต่เสี้ยนเบ็ดเท่านั้นเลยมีแต่เสี้ยนเบ็ดรุ่นเฒ่า อยู่กันพี่น้องเอ้ยพุ่นพ่อไก่กับพ่อไก่พี่น้องเอ้ย รองประธานเขารองประธานโพดปลายพุ่นนะ ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย
เมาเราพ่อใหญ่หน่อยปวดปลาก็บ่ได้บาดนี้
พุ่นพี่น้องเห็นบ่พี่น้องปูหน้าเอาตัวไงนึงพุ่นเพิ่นโซ่กล่องพุ่นเพิ่นสุดทั้งหลังหมู่พุ่น เพิ่นขาของใหญ่เลยพี่น้องพุ่น เสี้ยนปูเสี้ยนปูพี่น้องเอ้ยอือประธานก็รองประธานก็เอาแล้วพี่น้องพุ่นเอา ผมทายแต่หมู่นี่ล่ะปลาบ่จอดเลย มันก็เห็นสามแต้มพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ทันอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ปลาปลาเขาบ่เงินเขาแต่หมองเดียวพี่น้องขั้นเบ็ดจุ่มกันอยู่เดี๋ยวนี้ เอาอีพี่นี่ม่วนคักละ เอาเลยพี่น้องคุณเห็นบ่เห็นปลายเบ็ดบ่พี่น้อง
มึงก็ว่าแต่กูตัวกูตัวกูบอกมึงตกมึงก็ว่ากูตัว กูบ่เอาเลยข้างหลังกูนั่น
บ่ อย่าเป่าอย่าบอก ปากนี่เอ้ยขั้นเบ็ดเอ้ยเห็นบ่พี่น้องปุ่นปังเดืองไอ้หุยอยู่เออม่วนคักละพี่น้องอีพี่นี่พูดพี่น้องหุ่นสร้างปูเอาอีกแล้วเอ้ยก่อหางฟ้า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 แล้วฟ้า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 เนี่ยดีคักคุณ
เชื่อบุกมือนี่
อ่าพี่น้อง อีพี่นี่เบิ่งพี่ติดตามกันพี่น้องเอ้ยเสียไว้ว่าสิท้ายให้เบิ่งแล้วพี่น้องหันเพิ่นตกปลากดเพิ่นว่ามันได้ปลาใหญ่โอ้ไม่เลยแต้มนึงพี่น้อง เห็นโค้งไก่ใส่น้ำมาเลยพี่น้องเอ้ย เอ้าม่วนคักอีพี่นี่ เริ่มค่ำอีกแล้วพุ่นครับเห็นบ่สร้างปูเอาอยู่พุ่น
ตกเมียพญาจีกับผมมีไว้
พุ่นเห็นบ่พี่น้องสร้างปูเอาอยู่พุ่นเอ้ยโซ่อยู่ไกลอยากย้อนแสงนี่เด้อพี่น้องมันค่ำตะเวนตกดินเลย อีพี่นี่อย่าเด็กก็ขึ้นอีเราพี่น้องเลย อือ พูดร่องประท่านเอาเราพี่น้อง ของกันบ่ร่องประท่านเลย ของป่าบ่ ของกันยังวะ ขุนร่องประท่านแล้วขึ้นมาแห้งนี่พี่น้องบึ้มขึ้นเลย อ๋อติดตามคำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อีพี่นี่คำอีกแล้วเฮ็ดกลางคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาคำได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอาแล้วบ่ทันบ่พอ
บ่บ่บ่
พูนไป ไปเกี้ยขึ้นเสื่องปลาเพิ่นพี่น้อง พระเอกประจำสองผมเพิ่นพระเอกหันหลัง ไปกี้ไปกี้อื้อบ่ทันบ่พอ
ตายละประสาทตาเขา
พระไก่เอาขึ้นหุ่นขั้นเบ็ดโกงของน้องพี่ตัวใหญ่พุ่นพี่น้องเอ้ยอีพี่นี่ม่วนครับพี่น้อง ปืนปลาเพิ่นเอาขึ้นโซ่กล้องแน่เห็นว่ากระได เอ้ยนะครับเสี้ยนไก่ เนี่ยอย่างกุ๊กไก่ เอฟ ซี เนี่ยอย่างกุ๊กไก่คือสิหูดีหรอกครับเพิ่นน่ะ เพิ่นขายดีหลายเพิ่นจนปิดหานพี่น้องเอ้ย <laughs> มาตกปลาอยู่
ขายดีหลายจริง
เอ้าติดตามกันไปเนี่ย อี พี นี่ครับ พุ่นครับเสียไว้เอาแล้วพี่น้องพุ่น เอ้ยพุ่นอยากย้อนแสงเลยเด้อคำแล้วพี่น้องว่าที่ทั้งพุ่น
ไฟใส่ที่ล่ะ
เห็นบ่พี่น้องเห็นปลายเบ็ดบ่พุ่น คำเลยพี่น้องเอ้ยผงดองเกิดมาถือพอน้อยพี่น้องเอ้ย อี พีนี่มานครับพี่น้องเอ้ย อ้ายติดตามกันยากๆเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มคำอีกแล้ว อี พี นี่ก็ได้เด้เพิ่งคืนนี่แล้วโอ้ย พี่น้องพี่น้องไปหน่อยปลาโซ่ฝุ่นผิวผัวว่าพี่เพิ่นเอ้ มื้อนี้มีเสียงพี่น้อง คู่มือบ่ค่อยมีเสียงบ่ปากบ่เว้า เพิ่นแม่นมื้อนี้เพิ่นกินน้ำซ่าเข้าไปพี่น้องเอ้ยเล่นน้ำซ่าเข้าไป
อืมก็เป็นบ่
โซ่ฮอดกล้องมาที่นี่ป่า ม่วนคักแล้วพี่น้อง อี พี นี่ผู้เฒ่าเมาน้ำซ่ากุบถีบอยู่นี่ โอ้ยเมาก็สตอดเบ็ด เนาะเริ่มมันเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พุ่น ยังไก่คำปลาก็เริ่มเข้าพี่น้องเห็นบ่พุ่นเอ้ยเดี๋ยวโตงานพี่น้องเอ้า อี พี สามสิบเอ็ดนี่ม่วนกันแล้วพี่น้อง จุ่มหัวกันอยู่ผู้เฒ่าอยู่นี่
มึงก็ว่าแห้งเลยทีมึงจะว่าว่อยหมอยที่
โจมกันอยู่พี่น้องเอ้ย คำนะพี่น้องเอ้ยหุ่นพ่อกี้พ่อจุนเดี๋ยวเปิดไฟแล้วพี่น้องหุ่นพ่อไก่หุ่นเห็นบ่
เปิดที่กดไล่ห้อง
อี พี นี่ ได้พระเอกหลายขนาดพี่น้องเอ้ย พ่อไก่พ่อกี้ร่องประธานเอาไฟเงี้ยงมาลงดีๆประธานเฮา เออมาทางหน้าพุ่นน่ะเจ้า <laughs> บ่สนแต่สิถือได้แนวนะใส่หัวไอ้ตี
มันสิบ่เหลื่อมตาบ่พ่อใหญ่
เออนี่นะเปิดเห็นหุ่ง
บ่เหลื่อมเหลื่อมตะลึงแม่
อีพี่นี่พี่น้องเอ้ยพุ่นเอ้
อุ้ยกูละบ่ได้ปลาจักเทื่อละบัดนี้ทกปลาบ่ถือกละกู
ยเห็นบ่พี่น้องไปหน่อยวัดป่าแล้ววัดป่าสลามเลยพี่น้องบ่ได้วัดปรากฏเด้
วัดเอามันเอาไม่
เรือจนเรื่อง
พายเรือไปกี่กี่
เอ้อ
บ่ถือกละ
ม่วนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอีพี่นี่
ก็พ่อครึ่ง
มาแล้วพี่น้องค่ำแล้วที่นี่โอ้ยอีพี่นี่เฮ็ดกลางคืนเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ปลายเบ็ดพุ่น ไฟแน่แต่มีแสงไฟ ร่องพระธานมันไต่ให้พี่น้องเลย เห็นบ่พี่น้องตัวปลาอื้อด่ามแตกพอขาดพี่พี่น้อง
ป๋าเบิร์ต
ฮะ
การชีวิตแฝงอยู่เลย
ไผก็
แน่คือบ่บอกให้ล่ะ
ผู้ผู้การ พินิจแสงวง
ผู้การ
การอันนั้นที่นั่นผู้การไอ้
ผู้การ
พินิจ
ผู้การที่ชอบ
แสงวงไอ้ผู้การหัวอันพวกสายตรวจนะ โอ้ยออกในคลิปเลยพินิจแสงวงตายมาพี่น้อง ยามค่ำยามมืดพี่น้องเอ้ยเบิดบ่อีบ พออีกี้เอิ้นกินข้าวพี่น้องเอ้ย ของกระสั่งแล้วโอ้ยพอ
พ่อใหญ่นั่นลูกชายเราโทรลูกสาวเราโทรหาเมื่อคืน
ของถุงอ้อย พี่น้อยเอาล่ะพี่น้องเห็นบ่เอ้ยตัวปลาพุ่นเบ้ย
งามบ่ครับงามบ่งามบ่งามบ่
น่านี่พี่น้อย
เออ
ที่ไหนได้เพิ่นจะออกกล้องโอ้ย
อยู่ใกล้กล้องถึงสิดาได้เปรียบเจ้าแน่น้อยนึง
เห็นเห็นบ่พี่น้องผมไปไกลพุ่นตั้งนานพุ่น เอ้ย เอาไปไกลโซ่เบิ่ง ข่อยกับพ่อข่อยกับเสียไว้ของกันอีกเด้อ
เอาเอานี่นี่นี่โซ่แล้วนี่
พูนพูนเอาเห็นบ่นั่นเห็นนะเห็นแล้วไปไกลพุ่นอู้ไปไกลคำมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งพญากีคือกองดากใส่หุ่น
นี่แต่ตัวงามเนาะ เอาเอาเลยพี่น้องเด้อ เหลื่อมตานี่เด้อพี่น้องเอ้ยอีพี่นี่เฮ็ดกลางคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย คุณเห็นบ่พี่น้องตัวปลาเอ้ย
พญากีกองดากใส่จังหวัดนี่เว้ย
ตัวงามพี่น้องเอ้ยอ้าวอีพี่นี่เฮ็ดกลางคืนพร้อมนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องปลาโอ้ยมุมมืดครับพี่น้องเห็นบ่เนาะเดี๋ยวสิเปิดไฟมาแม่เด้อพี่น้องเอ้ย อีพี่นี่เฮ็ดกลางคืนอีกแล้วล่ะเบิ่งนะ
นี่
คุณเบิ่งพี่น้องคุณตัวปลาเห็นบ่คุณเสียไว้ก็พอเสียไว้เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย
เขาได้ยินบ่เนี่ย
เอ้า อีพี่นี่ เฮ็ดกลางคืนพี่น้องเอ้ยเหลื่อมหูเหลื่อมตาแล้วล่ะเบิ่งนะ เปิดไฟหมอแบตเอา กลางเว้นเพิ่นบ่ค่อยเข้าพี่น้องเอ้ยพุ่นเพิ่นเบิ่งไฟไกลเบิ่งก่อนพี่น้องพุ่นไฟน้อยก็บ่ไฟน้อย เอาเอาขึ้นเบิ่งพุ่นไฟไกลโซ่บ่กล้องเบิ่งไฟไกล เอ้ยพุ่นปลาตัวคนใหญ่ใหญ่ไฟน้อยก็บ่ไฟน้อยพี่น้องเบิ่งนะเอ้ยพุ่น มันกระเด็นเปียกไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้าอีพี่นี่ครับพี่น้องไอ้ม่วนคัก ติดตามกันไปยาวๆครับเห็นบ่พี่น้องตัวปลา พี่น้องเห็นว่าเออผมจะมืดในเด้อพี่น้องโอ้จมรุดจับมาจะสู้กล้อง ว่ารุดลงเลือดจับพี่น้องเลยโอ้ย จุ่มลงหน้าพุ่น เอาโซ่กล้อง อ่าพี่น้อง แบบมืดๆเลยพี่น้องเลย ที่โซ่ในเลือดเราพี่น้องเอ้ยโซ่กล้องมึงหันคุณพี่น้องเห็นบ่ตัวปลา มึงหันเฮีย เออ ฮะอีพี่นี่เฮ็ดกลางคืนบนบนดอนนี่นะพี่น้องเอ้ย มืดแน่ พุ่นมึงไปหน่อยเอาละพี่น้องเอ้ยพุ่นเอ้ยโซ่ปลาเด้อคืนนี้มันจะตบจุ่มลงหันแน่นั่น <laughs> จุ่มลงหัน <laughs> พี่น้อง ผู้เฒ่าโซ่ปลาขนาดคุณพ่อไก่กับพ่อไก่พี่น้องเออ เอาเลี้ยงเอา
โอ้ยุ่งอยู่หลายที่
อีหลีเด้กัดเสือเขาสอด
ยุ่งใส ฝุ่นเบิ่งเบิ่งพ่อไก่ขึ้นนี่พี่น้องฝุ่นเอ้ยอีพี่นี่ ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยใส่ไฟหมอแวดระดับอีพี่นี่เลื่อมตาเนี่ยก็อดเอาเด้อ จะตอบกับอะไรวะที่เอา รถหนึ่งพี่น้องเอ้ยเขาเห็นปลาเนี่ยพี่
ไอ้สิเห็นปลากูไปเห็นปลาเป็นชั่วโมง
โอ้ยเขาวางยาเลย ไอ้หน่อยวางยา
เปิดไฟก่อน เอาพี่น้องเห็นบ่ ไฟไฟหน่อยเอาแล้วพี่น้องเห็นบ่ เออหยกโดนหนึ่งตอนเขาก็เห็นปลาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา
ไปเบิดสูบยาแล้วบ่
หวานหวานนะพี่น้องเอ้ยหุ่นไฟหน่อยเขาไฟหน่อยเอาเลี้ยงปลาเลย
ไปเบิด สูบคู่มั้ง
พี่น้องเอ้ยเปิดไฟก่อน เอาโซ่เลยไฟหน่อยเอ้ย
อุ้ยเศร้าปอมันไฟบ่
ไฟหน่อยก็เพราะไฟหน่อยพี่น้องเอ้ยแก่ขนาดแก่ปลาขนาดนะพี่น้องไฟพี่น้องเอ้ยอีพี่นี่
เออมันซักเอาคุ้มตาข่อยนี่เด้อ
เฮ้ยบุญพี่น้องตัวปลาเห็นบ่
เนี่ยนะเบิ่ง
เอ้ยอีพี่นี่ม่วนครับพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเมาเราล่ะโอ้ผู้เฒ่าเมาอัน ผู้เลี้ยงพี่น้องมาอีกเลยพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดคลิปเฮ็ดเพิ่ม
เอ อมาอีกเลยพี่น้อง
นี่หรอพ่อเบิด
ครับ
เจ้าเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปต้มปลาที่ล่ะ
เอ
เฮ็ดคลิปต่อเลย
อ ของใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยโกงเบ็ดโกงของหนองด้วยพี่น้องหรือก่อหางบุ นี่พี่น้องเอ้ยเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
เดี๋ยวเอาปลาไปให้ต้ม
เอ้ ยของใหญ่พี่น้องเอ้ย
เฮียนะแม่เฮียนะแม่
โอ้
เฮียนะแม่
โอ้ยตายตายตาย
ยังบ่เสือกเฮียอยู่
ของใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเอ้าอีพี่นี่เห็นพอตัดใหญ่เลย พอหน่อยเอาเด้อพี่น้องขึ้นไปขึ้นเบิ้งพุ่น เอ้ยอีพี่นี่ม่วนครับพี่น้องเอ้ยพุ่นเอาขึ้นไว้ไว้ดีๆโอ้
สโลว์ในตู้
โอ้เอาโซ่กล้องนั่นเห็นเออเห็นเห็นน่ะ
ตาสโล
ไอ้ ม่วนแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปลาเริ่มเข้าแล้วพี่น้องไอ้พี่เนี่ยเอา คำมาที่เนี่ยเอาพี่น้องเอาเลือดลงพี่น้องปลาเริ่มเข้าพุ่น
หมองอื่นบ่อึดบ่อยากก็บ่ตอมมันตอมแต่หูกูนี่ล่ะตัว
พี่น้องเอ้ยเอ้ย โยงกัดหูพ่อใหญ่น้อยว่าสิตบโยงให้พ่อใหญ่น้อยพี่น้องเอ้ย ว่าสิรอใส่บ้องหูผู้เฒ่าเจ้าบาทเอ้าเอาเลยพุ่น ฮะอีพี่นี่โอ้ยม่วนคักเฮ็ดกลางคืนพี่น้องเอ้ยเดือนตากัน อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยปลากลางเว้นบ่เข้าแม่นหยังกันนี่ โอ้ยปล่อยปลามาสักก่อน ฟองกันนะพี่น้องเอ้ย
ตัดอย่างเดียวเปิดตาบ่ดีได้
คุณเห็นบ่พี่น้อง
บอกแล้วว่าให้
ตัวปลาเอ้ยมีตัวงามคำมาลึกมาเอ้า
ตาดี
พี่น้อง แต่นี่คุณผู้เฒ่ามากองกันอยู่นี่ระเบิดประเทศนี่เบ็ดจอกันอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่คุณ พี่น้อง
เอาไปนี่น้อย
ตัวปลา
อุ้ยมันดึงแห้งมันยังบ่เอาอยู่สนมันข่อยสวนสวน
อืม
อืมมาตัวข่อยเจ้า
เลย โอ้ยสนุกซื้อว่าข่อยสวน
เจ้าเสือเจ้าแล้วข่อยเจ้าเสือเจ้าแล้ว
ไฟกระพริบ
เออบ่เสื้อข่อยมันดีแล้ว
สวนก็ข่อยตกเบ็ดบ่ถึงปลาปลารุดเพิ่นก็เอาหวาน
สายเป็นพันปลาย
เพราะว่าคนตัวคนเก่งบ่
โอ้ย จมบูดไปยังบ่ได้อยู่กูก็ได้
สายเป็นพันปลายเลย เห็นหมอ ยังพันรู้อยู่เลย
ผู้ใส่
พันอยู่ปลายเลย
ไปน้อยสายพันปลาย
มันก็เป็นแนวนี้
เราเย่ไม่รู้โดนเนี่ยเพราะมันบ่กรีด
มันก็เป็นแนวนี้
เออมันเป็นแนวนั้นแหละ
เบ็ดปลายมันอ่อนเนี่ยตัว
อ๋อ
ปลายมันอ่อนก็เนี่ยตัว
สวนนั้นสวน
ถ้าไว้เนี่ยหาแต่ความผิดนี่นั่นมาเพิ่นนั่น
โอ้โหหาแต่ความคิดเยอะ
อืม หาแต่เฮาพลาดได้นั่น ถ้าเฮาพลาดกระทืบตืมเนี่ย
โอ้
เสือกักนี่
น้อย
โอ้ย
เสือกักนี่ ถ้าเป็นอยู่ทั้งโคกแล่นต่ำแล้วบ้านนี้
โอ้ยเขาเล่นตำเขาก็เล่นนี้แล้วเนาะเขาใหญ่ตำ
แน่ ไอ้ก่อนบ่เป็นบ้าเลย
ไปทั้งน้ำซื่อๆดอกแล่นบ่ได้ทั้งน้ำ
ว่าได้
บ่เป็นบ้าแล้วที่ไปแล่นตำเนาะ ข่อยก็ดีเนี่ยข่อยอยากตำข่อยเว้ย
เออแล่นตำเขาก็เล่นนี้แล้วเดี๋ยว
เออ ข่อยฮู้อยู่ว่าสิมันตำข่อยเนาะ
โอ้ย
ตาย บ่ตายบ่
บ่ถือบ่ถือบ่ถือ
บ่ถึงพวกนี้มึง ไปเบิ่ง
เอาอีกปิ๊กนึงพอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ปิ๊กนึง
ไฟก็เบิดบ่ไฟเออ
นั่นนะพี่น้องไปอีกแล้วเอ้ยนึกว่าเป็น ของกุ้งอ้อยว่าพี่น้องเลย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณพี่น้องมึง
ไปเยอะจัง
เอ้ย
ไปนี่สุดยอด
มาพี่น้องมาอีกแล้ว
เพิ่งมาหันนั่นแหละบางคำน่ะ
สิได้ปิด อี พี นี่สิได้ปิดเลยพี่น้องเอ้ยเปิดไฟหลายสร้างปูมันเหลื่อมตาโอ้หลุดสับ เอาจังไปปิดคลิปกันอยู่ ฟังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสร้างปูเพิ่นเหลื่อมตาเปิดไฟก็บ่ได้ อี พี อี พี นี่จะไปปิดคลิปอยู่ฟังพี่น้องเอ้ย เอา อี พี ที่ สามสิบเอ็ดนี่ก็ พอได้ต้มอยู่พี่น้อง สามสี่โลอยู่ดอกคือ มาปิดอยู่ รถอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อี พี นี่ อี พี ที่สามสิบเอ็ดก็ให้ เอฟ ซี ป๋าเบิร์ดอยู่ดีมีแห้งสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะครับได้ปลาพอได้ต้มอยู่พี่น้องเอ้ย มาปิดคลิปเทิงฟังคือเก่า ให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้ง ถูกหวยด้วยเบอร์สุขูสุขคน อี พี หน้าจังว่ากันไหมครับ อี พี นี่เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ